การเก็บมะขามเปรี้ยวของผมวันนี้ผมจะต้องใช้อะไรมั่ง ก็จะมีถุงปุ๋ยผู้ช่วย แม่บ้าน แล้วก็กระแป๋ง ก็จะมีบันได แล้วก็จะมีถุงมือ มีเคียวเกาะครับ เนี่ย เคียวเกาะ เราก็จะใช้เคียวเกาะเนี่ย เกาะลง ถ้ามันเขย่าไม่ลงเราก็จะใช้เคียว เกาะลง ก็จะร่วงแล้วเราค่อยเก็บปกติมันต้องใช้ ถุงปุ๋ยไอ้ผ้าเต็นท์ปู แต่ผมเห็นมันมีแค่ต้นเดียว มันเหลือต้นเดียว นอกนั้นเหมาเขาหมดแล้วอันนี้เอาไว้กิน ต้นหนึ่ง เราก็จะเกาะ ถ้าเขย่า อย่างนี้ไม่ลงแล้วก็ ใช้เคียวช่วยเกาะ แล้วค่อยเก็บทีหลังครับ ถ้าไม่ถึง เราก็จะใช้ บันไดเนี่ยครับ บันไดยาว4 เมตรตัวนี้ เนี่ย เราจะตั้งบันได เราก็จะขึ้นบันได มาไล่เกาะถ้าเขย่าลงก็ลงเขย่าไม่ลงแล้วก็ เกาะลงแต่ช่างมันไงเราก็แกะอยู่แล้วครับ จะใช้เคียว ถ้าไหนใช้นิ้วได้ใช้มือได้เราก็ใช้ พอเราเกาะลงได้ที่ เราก็จะ ลงมา เก็บ แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ย ไปแกะ เอาเม็ดมันออกแล้วก็ปั้นไว้ ใครซื้อเราก็ขาย เราก็จะ อย่างเงี้ยครับ จะแกะเอา เม็ดในมันออก พอเต็มแล้วเราก็จะ เอามาใส่ถุงปุ๋ยไว้ ก็จะได้มะขามเปรี้ยว แล้วก็ปั้น ทางนี้ อีกเยอะอยู่ครับเนี่ย ข้างบนเราก็ใช้บันไดหรือตะปีนถึงแล้วก็ตะปีนเขย่าไป ขามเปรี้ยวอมหวาน ก็เปรี้ยว ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดครับเนี่ยวิธีการขึ้นมะขามเปรี้ยวผม ก็ได้อยู่ครับ2ถุงปุ๋ยใหญ่ ต้นนี้ก็ แก่แล้วผมคิดว่าประมาณ20กิโลขึ้น ต้นเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าตลาดราคาเท่าไหร่ แก่แล้วผมกะว่าต้นนี้ประมาณ20โลขึ้น พอไว้กินครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชม ในการขึ้นมะขามเปรี้ยวแล้วก็ มาแกะ การเก็บมะขามเปรี้ยวแกะยังไงเก็บยังไงครับ